มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิมานำเสนอ ก้อยใบ เขาเอิ้นหยัง ก้อยผ้าขี้ริ้วหรือว่าสไบนางเนาะค่ะ ก็สิมีสไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้ว แม่ไหย่น้อยสิขอเอิ้นเป็นผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ เอาผ้าขี้ริ้วเนี่ย ที่เขาลอกดำออกแล้วเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิได้มาแบบนี้ แม่ไหย่น้อยซื้อมาจากร้านไทย ก็สิต้มน้ำให้ฮ้อนๆ เดือดๆ เนาะค่ะ แล้วเอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยลงไปลวก พอลวกเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ เปิดน้ำเย็นให้มันเย็นๆ เนาะค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ผ้าขี้ริ้วนี่กรอบ เฮาบ่ต้องต้มโดนเนาะค่ะ เฮ็ดให้น้ำมันเดือดๆ แล้วเอาผ้าขี้ริ้วลงไป แล้วก็เทออก แล้วเฮาก็เปิดน้ำเย็นใส่เลยค่ะ เอาน้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ใส่ แล้วมันก็สิกรอบเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีสะระแหน่ ผักชี ใบบักกูด หอมแดงซอย บักพริกป่น ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็สิเป็นบักขา น้ำบักนาว ส่วนที่เหลือก็สิเป็นข้าวคั่ว แม่ไหย่น้อยขอไปหยิบข้าวคั่วแป๊บนึงเนาะ ก็นี่คือข้าวคั่วเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดง่ายๆ เมนูอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เริ่มต้นก็บ่มีหยังหลาย ก็ใส่ผงชูรสลงไป ใส่บักพริกป่นลงไปเนาะพี่น้อง ความเผ็ดนี่แล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิใส่ลงไปประมาณเผ็ดแน่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็จะบีบบักนาวลงเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ง่ายๆ อีกเช่นเดิม เมนูของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ เป็นอาหารที่บ่ใช้เวลาโดนเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ไวๆ กินได้เลยเนาะค่ะ บ่ยุ่งยาก นี่ล่ะค่ะ คั่วไก่บ้าน คั่วแบบเอาตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงมีเท่าใดเฮาก็ใส่เท่านั้น แม่ไหย่น้อยก็สิบีบบักนาวลงไป แม่ไหย่น้อยมักกินเผ็ดส้มเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิใส่น้ำบักนาวหลายแน่เนาะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิคน คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วนี่เฮาสิใส่ทีหลังเนาะค่ะ เพราะว่าข้าวคั่วใส่เข้าปั๊บปุ๊บ มันก็สิดูดน้ำทันทีเนาะ เฮาต้องปรุงทุกอย่างให้มันแซ่บ ให้มันเข้าเครื่องก่อนเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิขออนุญาตซีมเนาะ แม่ไหย่น้อยสิเติมน้ำบักนาวลงไปอีกจักหน่อย รู้สึกว่าจะอ่อนส้มไปหน่อยนึงเนาะ ค่ะ พอน้ำบักนาว แม่ไหย่น้อยก็สิเติมน้ำปลาอีกนิดนึง ค่ะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็สิใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยเนาะค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วเลยค่ะพี่น้อง หลังจากรสชาติเฮาได้แล้ว เฮาก็สิใส่ข้าวคั่ว ใส่ผักลงไปคนเลยเนาะ นี่ก็คือสูตรง่ายๆ อีกหนึ่งสูตร เฮ็ดบ่ยากค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินเอง ครัวบ้านๆ ตามสไตล์ของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้ ก็ถือแม่ไหย่น้อยก็ดีใจหลายเด้อพี่น้องค่ะ มีคนเข้ามาเบิ่งจั่งซี้ แม่ไหย่น้อยก็มีแฮงใจที่สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะ ติชมอีหยังได้เต็มที่เลยค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิน้อมรับเอาหมดซุอย่างซุแนวแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดให้ อยากให้พี่น้องเบิ่งแบบบ้านๆ เนาะค่ะ เฮ็ดแบบครัวบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านๆ อีหลีเนาะค่ะ ก็นี่แหละตามสไตล์ของแม่ไหย่น้อยก็สิเฮ็ดออกมาให้ได้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่คือคลิปแบบสมัครเล่นเนาะพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็สิขอชิมอีกรอบนึงเนาะค่ะ แซ่บค่ะ เห็นบ่คะ เสร็จแล้วค่ะ แม่ไหย่น้อยสิตั้งชื่อว่าก้อยผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ หนึ่งเมนูที่แนะนำอีกหนึ่งเมนูเนาะค่ะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เนาะค่ะ ก้อยผ้าขี้ริ้วหรือว่าก้อยสไบนางเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ